กำแพงกำแพงว่ะบุกำแพงไปเลย
คนขับเลย
เดี๋ยวของกำแพงมามาพี่มา
โอ้เจ้าเห็นบ่เราเมาเหล้านะ
อืม
เพิ่น
เมาก็แงะออกก็ได้อยู่
อืมอืม
เนาะ
อืม คือเจิดเขาใช่คนเนาะ
อ่าโอ้เจอจะคอยว่าก็
อื
แล้วข่อยก็ท่านได้รับรถเนาะข่อยก็ถาม
ม รถเราท่านนับเราถามข่อยบ่ได้ไปบ่
เออ
บ่ได้บ่ได้ชวนบ่
เราว่า
บ่
บ่บ่ทันได้สน
บ่ทนดอก
แล้วก็นึ่งรถเลยบ่ลีแล้วก็นึ่งรถลงเลยบัดนี้คันเราบ่นึ่งก็เกือบแล้วเนาะไอ้น่ะห้อยตีนมันนี่
อืม ข่อยนึ่งเมียนเนาะ โอ้ย อืมจะจ่อเนาะ พี่น้อง
อืม
ข่อยก็นึ่งนึ่งเนาะ
เออๆๆ
ข่อยก็เอาลึงพูดก็บ่ได้เนาะไปใช้ใช้ตั้งใจเนาะไปสิว่าหมู่สิเฮ็ดใช่แบบนี้เหรอ
อืม โดย
เอออยู่บ่สิข่อยว่ามันอยู่
<laughs> ละ
คัน
พุ่นเด้
คันมาเฮ็ดหยอกเฮ็ดหยอกเป็นตาย้านแน่นอน
โอ้ย
เราเมาเหล้ามานี่
ว่าเอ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 าวันนี้ว่ายังน่ะยัง
เออๆ
โอ้ข่อยก็นึ่งไปแล้วเขาว่าแล้วป้ายแล้วเดียวแล้วก็กวบบ่ได้เนาะ
เกือบเนาะบ่ลีเนาะ
โอ้กวบข่อยก็
เรานึ่งรถลงเลยได้กินนี่ฉันก็ชุยได้ข้างนี่
ชื่อข่อยใหม่นี่เด้
รถเราหากับแกะกล่องเนาะ
เอา
บ่ทันพอเดือนซ้ำบ่จัก
ยังไงแล้วเนาะ
อืม เป็นหยังเบาลีบัดนี้
ตาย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 
เกือบแล้วนี่
โอ้ว่าสิจอดถามเจ้านะว่าชัดรถ
โอ
รถรถ้ไก่เนาะผู้ทางก็บ่กว้างแงกไปบ่ได้แท้ บ่มีเขาบ่นี่
เบรกแล้วบ่อยู่
บ่บ่อยู่ก็แงกออกก็ได้อยู่เด้มันจะมาชัดมันสิเป็นตับบ่
อ่าเจ้าโยกเข้านี่ก่อนมาลีโยกเข้าเฮือนข่อยก่อน
ตำมูที่ตะเวนนี่ตำกระแพงบุจักเซมานี่
โอ้ตาย
โอ้เกือบตามเบาลี
เฮาว่าสิตำโตบ่เลิกกินนี่เฮาว่าระวังบ่รีบาดนี่มัน
พากันมาแต่ไสไอ้นี่
เอามาแต่ภาษาพุ่นแล้ว
โอ้เกือบเกือบเนาะบาลีเนาะ
สร้างเป็นผู้เรียนเนาะ
เอาว่าอยู่บอกอยู่ลี่ลี่อยู่
แม่น
มันชนพุ่นแล้ว
ไอ้ยระวังเลย
เมาเหล้าใช่บ่นี่น่ะ เมาเหล้าแล้ว
คนเมาเหล้าขับรถบ่ เอาระวัง
แล้วลูกเขาสั่งเราอ่ะ
สองคนโป้เรื่องกี่นี่
อ่า
โอ
ตีนควักไวๆก็
้ยเนาะ
เออ
ยิ่งบ่จักอันนั้น
ระวังเลย
มึง
เกือบเนาะ
มา
โอ้ยเราเมาเหล้านี่นะ
โอ้
โอ้ยนะ เป็นจังได๋บาลีเดี๋ยวนี้สบายดีเด้อโอ้ครับโอ
โหเราไม่ใช่ สบายดี
ยังไง้
เกือบเลย
ยังอยู่บ่
บริตามซัก
จะฮู้อยู่บ่
โอ้เกือบแล้วฮะบาลีแล้วลบทันซื่อ
ฮะ
เนี่ย
เจ้าว่าสิไปไสกินี่
เอาใช่จะไปหู้เนาะ เขา
เจ้าว่าสิไปไส
ว่าคอยไปตลเอ็นว่าไปตลาด
โอ้ทั้งเบาซีโอ้สิไปละตลาดกับแม่ตู้
นี่ไม่ตู้ เออ ไม่ตู้แล้วไปเอาแล้วไปกวด
เอ้า
เขาร้านว่าให้อยู่พุ่นเดี๋ยวเขาว่าความ
อยู่ของหมอพูดเดี๋ยวนี้
แม่น
เอาเราเป็นหยังอะนะ
ความลันคือว่าความลันแท้
ความดันไปแล้วเดี๋ยวนี้ไผหาเราไป
ไปแล้ว ร้าน ไหม
โอ้ยเจ้าสิไปลัดเอาบัดนี้
เดี๋ยวสิไปเอาประตูแล้วเอาไปน้ำเลยเพิ่นว่าให้นอนเพิ่นก็เด้อเพิ่นว่า
เป็นไดทางเบาซี
ฮะ
ข่อยเกือบเบาลี่ตกเจ้าของกี่นี่
ข่อยว่าเอ้ากำแพงกำแพงว่ะ
อื
เนาะ
มุนเขากำแพงกันเลย
บอกโอ้ใจเงินอยู่ไหนเนาะพี่น่ะจะเบิ่งได้ข่อยจอดน่ะพี่
มเนาะ เออ
ผู้
เบิ่งแน่หนทางน่ะบ่แม่นใกล้ผู้
จะเบิ่งไหมผู้ ผู้เนาะผู้
พี่บาลีแล้วก็อยู่นี่
น่าจะไปชัดไหม
เอารถสิมาใช้ลาวนี่
โอ้
โอ
ยสาวเป็น้
ยฉันมันเช็ดบาลีเอ้ย
โอ้รถไฟ
รถรถใหม่ซ้ำ
เออ รถไฟหาสิออกแต่โคกมานี่
โอ
สิไป้ซื้อมาวะ
แต่แต่ชื่อมาแล้วข่อยความขวเพี้ยนเนาะ
ว้า
เออ
ว
ว่าสิจอดดินถามเจ้าสิหรอกบ่ได้ไปบ่มานี่ว่า
โอ้ว่าสิถามข่อยไปข่อยมาข่อยมาแต่เวียกกับเบาซีน่ะ
เออ
ข่อยก็เลยนั่งอยู่หั่น รถเราแฮงอันแพงอยู่
อืมจ้อยขี้ตมขี้เต็มข่อยก็บ่ได้
อืม
ขี่มันเนาะคอก
คิดเบิ่งเจ้าของยังบ่ได้นอนคอกว่ารถน่ะเฮ็ดคอกให้
เออ ข่อยเฮ็ดคอกเฮ็ดแคมันให้
อืมโถ่โอ้ทางพี่ใดตั้งอันนั้นเด้
พี่
โอ้ยเรา
สิเอ้ย
เสียรักแต่ตามกำแพงพุ่น
อืมตามกำแพงไผอะน่ะ
กำแพง
ตำมาแล้วแต่พุ่น
<laughs>
ตา
กำแพงกำแพงว่ะบุกำแพงไปเลย
คนขับเลย
เดี๋ยวของกำแพงมามาพี่มา
โอ้เจ้าเห็นบ่เราเมาเหล้าน่ะ
อืม
เพิ่น
เมาก็แงะออกก็ได้อยู่
อือๆๆ
เนาะ
อืม คือเจิดเขาใช่คนเนาะ
อ่าโอ้เจอจะค่อยว่าก็
อื
แล้วข่อยก็ท่านได้รับรถเนาะข่อยก็ถาม
ม รถเราท่านนับเราถามข่อยบ่ได้ไปบ่
เออ
บ่ได้บ่ได้ชวนบ่
เราว่า
บ่
บ่บ่ทันได้สน
อีกท่าน
บ่ทนดอก
แล้วก็นึ่งรถเลยบ่ลีแล้วก็นึ่งรถลงเลยบัดนี้
อืม ข่อยนึ่งเมียนเนาะ
คันเราบ่นึ่งก็เกือบแล้วเนาะไอ้น่ะห้อยตีนมันนี่
โอ้ อืมจะจ่อเนาะ พี่น้อง
อืม
ข่อยก็นึ่งนึ่งเนาะ
เออๆๆ
ข่อยก็เอาดึงหูดก็บ่ได้แล้วไปให้ใช้ตั้งใจเนาะไปสิว่าหมู่สิเฮ็ดใช่แบบนี้เหรอ
อืม โดย
เออยืนบ่สิข่อยว่ามันอยู่
<laughs> ละ
คัน
พุ่นเด้
คันมาเฮ็ดหยอกเฮ็ดหยอกเป็นตาย้านแน่นอน
โอ้ย
เราเมาเหล้ามานี่
ว่าเอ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 าวันนี้ว่ายังน่ะยัง
เออๆ
โอ้ข่อยก็นึ่งไปแล้วเขาว่าแล้วป้ายแล้วเดียวแล้วก็กวบบ่ได้เนาะ
เกือบเนาะบ่ลีเนาะ
โอ้กวบข่อยก็
เรานึ่งรถลงเลยได้กินนี่ฉันก็ชุยได้ข้างนี่
ชื่อข่อยใหม่นี่เด้
รถเราหากับแกะกล่องเนาะ
เอา
บ่ทันพอเดือนซ้ำบ่จัก
ยังกันแล้วเนาะ
อืม
อืม
เป็นจั่งใดทางห้องน้ำเจ้าเอาท่อลงแล้ว
ยัง
อืม
ในน้ำยังกบน้อยยังตัวหนึ่งแซวอยู่
เจ้าเอากบมาเลี้ยงบ่
มันมาเองมันนั่นแหละ
โอ้ดีแล้วน่ะ
อืม
เดี๋ยวมันอยากเลี้ยงเนาะ
บัด บัดยามอยากป่นแล้วบ่สิเฮือนใกล้ซ้ำ
จังว่า ไปเยี่ยมแม่ตู้ก่อนว่ะ
อื
หลานเอาไปเพิ่นว่าความหลานไปฮุกชลานี่แหละเช้านี้นะ
ม ว่า สุขศาลานี่บ่
สุกชลานี่บัดเพิ่นว่าให้ แม่ไปกวดพุ่นอีกเด้อเพิ่นว่าไปจักเวียแล้วบ่เห็นมาเลยเดินแต่ยินแต่ยินหลานมาบอกประสงการมาบอกกินนี่ว่า
ไผ หมอแม็กบ่พาไป
แม่ตู้ เพิ่นว่าเพิ่นให้นอนพุ่นก่อนว่ะ
โอ้
จังสิไปเยี่ยมไปเอาแม่ตุ้ย
สินอนพู้นบัดนี้
แม่น
เราก็คือหันดองๆอยู่
ความดันมันขึ้น
หันความหลันนะ
อื
ตอนเดียวเลย
ม
แล้วก็เมื่อยแล้วว่าบ่เห็นหุ่งแล้วว่ะ
อืมเราบ่เห็นหุ่ง
แม่น
อือๆเจ้าน่ะมาแต่ไสซะเจ้าน่ะ
ข่อยนะข่อยก็อยู่เฮือนนี่แหละมื้อนี้นะ
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เรือนมื้อนี้
อยู่เฮือนเอาหา มาแต่อันเช้านี่น่ะมาแต่หาการมาหาการเฮ็ด
ได้บ่
ได้พอแกง
บ่สิบัดแลงเจ้าสิไปก้านนำเลาบ่
ว่ามื้อนี้แล้วเมื่อว่าสิไปเอามันหาการแท้ว่ามันเขาว่ามันออกหลายแล้วมันยังน้อยๆได้เฮ็ด
บัดแม่ตู้พะนั่นซะ
ไม่ตู้บ่เป็นใช่ๆ
โอ้ไปเอาแม่ก่อนแล้วเฮ้ย
อืม
ข่อยก็ออกไปเวียกอยู่แต่ว่าไปเวียกส่วนตัวก็ว่าซีดอก
อืม
เออเพิ่นไปกับเพิ่นมานี่
เอ่อ
ก็ทั้งตูบอันทั้งเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่นั่นเนาะวาลีเนาะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เคารพเพิ่นว่า
อื
ข่อยอยากเมียนนี่ข่อยอยากเฮ็ดข้าวไก่ข่อยเพิ่นน่ะ
ม เห็นทางเอื้อยเพิ่นดอก
ข่อยก็บ่กล้ามั่งนะเพราะว่าไปเอาย่อ
อ่าทางทางเอื้อยฮักอันเล่าเองหั่นแหละเล่าว่า
อืม
เราอยากให้ง่ายและอยากเฮ็ดบ่อนเครื่องอยู่ครัวกินแล้วว่ะ
ผู้ ผู้ใดผู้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 ใด
ผู้เพิ่นส่งน้องปูปลาเฮียนหั่นเด้
เอ
เพิ่นก็เลยทักมาเล่นน้ำคอย
อ โอ้ยข่อยบ่กล้าได้ข่อยว่าเราเราเว้าชื่อเพิ่นเราเว้าซั่นน่ะ
อื มอืมอืม
อ่า
แม่นแล้วเนาะก็ย่าแล้วตามใจแล้วเอื้อยแล้วก็เออแล้วแต่แล้วแล้วว่ะ
โอ้ บัดไปฮอด บัดไปฮอดได้พอแฮงเนาะ
อืมเพิ่นอยากให้แบบว่าเวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำมันสำบายแล้วว่ะ
บ่เพิ่นซับ อืม แม่นข่อยก็ว่านั่นอยู่
อืม
ว่าข่อยแล้วเป่งหน่อยคองอันนั้นก็ได้
ย่าแล้ว อ่า
ตะกี้น่ะข่อยเฮ็ดเป่ง
เฮิงบ่ได้สิไปเยี่ยมอีกวันนี้
จักแหละ
ลูกสาวเพิ่นเด้น่ะบ่เสียน้องปูปลา
ถ้าว่า ถ้าข่อยมีอันน่ะมีเวียกเฮ็ดพุ่นแหละเวียกว่าสิไปเฮ็ดอันนั้นก็ลุงเฮิมว่าเจ้าของเราเฮ็ดเอง
เห็นยัง
ตะหัวเด้
โอ
ตะหัวน้อ้ง อันน่ะลูกหัวศาลาน่ะ
อืมๆความคิดของเอื้อยแล้วนะเราอยากให้ง่ายเลยเราอยากเอาดอกดาวเฮืองมาหว่านมาปลูกเลยเราอยากให้ทั้งไอ้เพชรนี่มีของขายเราว่ะ
โอ้ยบ่ขายแล้ว
เราว่าหึ
เราบ่ขาย
เราบอกค่ะ
มาแค่มาคือเราก็ยังบ่ขาย เต็มปึ้งอยู่นำมันแล้วก็ยังบ่ขาย
ฮู้ดีเนาะผู้ตาเฒ่าเพิ่นนี่
ข่อยฮู้นะ ข่อยฮู้คนไปซั่นน่ะ
อืม
อยากแต่เว้าอยากได้อยากให้มันมีมันสิไปมีเนาะ เราบ่ค้าบ่ขาย
อืม
อยากได้ซื่อนะ บัดบ่มีเงินแล้วก็หงเงียดห้องอยากให้ลูกไปลำนา
แล้วคือว่าเรามัก
ไปแม่ไปแม่อยู่หั่นน่ะ
<laughs> วาลีเอ้ยระวังเราเข้าไปเบิ่งแล้วเห็นเจ้าเว้าแล้วเราสิให้เจ้าเด่น
โอ้ย บ่เห็นก็เห็นข่อยเว้าแนวมันแม่นเนาะ
เออเว้าความจริงบ่
อ่าแต่ แม่นเว้าความจริงได้นี่แต่ว่า
อืม
อันน่ะผิดอันน่ะหมู่หลายคนก็ทั้งแม่ใหญ่ก็ดิอันน่ะขอโทษหลายๆ
ๆเว้าตามความจริงของเฮาคิดติ
ข่อยน่ะอันนี้ อ่าข่อยเว้าความจริงอันนี้เพราะว่าข่อยเห็นแล้ว
เออ
มีแต่บอกลูกให้ลูกเอ้ยไปแม่ไปแม่มึงนั่น โตเนาะอีกน้อย เจ้า ลูกพาลูกเป็นเจ้าเห็นล่างถ้วยล่างบัวเห็นมันเปื้อนน้อยนึงก็เจ้าก็ล่างแม่เจ้าเป็นแม่ อันนี้มันก็เกลี้ยงอยู่ถ้วยบวงนะข่อยเห็นนะแต่ละเทื่อปูปลาล่างอะ
อื มอืมอืมอย่าแล้ว
นี่เที่ยวหาแต่ลูก
ตามใจเราเนี่ยเนาะ
อืมก็อย่าเรา
เจ้าก็อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะ
ก็บ่ซักบ่ชาเราปานใดดอก
อืม
เป็น เป็นห่วงเราเป็นห่วงลูกลุงหลานแหละ
อืมอืมอืมอ่ะโอเคจ้ะไปเยี่ยมแม่ตู้ซะเด้อ
อืมไปก่อนเกือบช่วยแล้วข่อยก็เกือบช่วยใช่ได้นี่
โอ้เกือบเลยบ่ลีเอ้ย
บ่ข่อยก็เห็นมาข่อยก็แล่น
บ่ลีเอ้ยเจ้าก็ค่อยไปค่อยมาเด้อ
เอ้าข่อยพันกับบุรีนะคืนนี่นะ
เอาเว้ย
ข่อยพันว่า ไผรวบเตอเฮือนข่อยน่ะข่อยให้
เอา
ไม่ตู้ปุ๊กเอานะคืนนี่นะ
โอ้ หาพานให้สิได้หัวเพิ่นเว้า
จังหวะจังหวะชีแล้วนี่มันก็จะบิดเคาะไปน้ำนี่
อื ม
ก็เอาไปตู้ไปนี่นี่ก็เสียเงินนี่สิได้
อืมอืมอืม
ว่าโอ้ศูนย์วาสนาข่อยเพราะจำนี่เนาะ
อ่า
ทางเป็นนะ
อาสู่ไปแล้วบ่ลีเอ้ยอ่าสู่ไปค่อยแล่นค่อยไปค่อยมา
เนี่ย จังหวะ
อ่า
ปะคอยอยู่เฮาก็สิแล้วนี่ข่อยก็
หมู่เพิ่นว่าเบียดเฮาติ
เออจะเบิ่งแม่นี่พี่เราก็จ่อยเนาะ
เออเจ้าเงี่ยงลงมาได้กี่นี่จังบ่ล่ม
เอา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 ว่ะ
เออๆเออๆๆๆซั่นได้ตำเนาะทางข้างเนาะ
ที่แล้วข่อยเฮ็ดที่แล้วกินนี่ที่เนาะ ที่ รถจุดูจุดูโล อ้าวข่อยก็เงิดอยู่ได
อืม อืมๆๆเออ
ให้บ่เห็นเนาะพุ่นเขาก็ชอบอยู่ มันบ่เป็นแนวได้ผู้
อืม
ทางรถ
แม่นได้รถกว้างขวางพู้
เขาสิไปเงกมาใส่ข่อย อ้
เรียกว่าใส่เราแล้วว่ะ
บ่ไหวแล้ว
เกือบแล้วระวังนะจะขับไว้เด้อเด้อ
เออ
แต่บ่ให้ไผแซง คือว่าสีว่านี่
บ่ให้ยันแต่ตีนหลังมันได้ทันตีนหน้า ตีนหลังทันตีนหน้านะเว้ยบ่ไหวข่อย
เออ โอเคสวัสดีอ่าเดินทางปลอดภัย
อืมๆสิไปรับมาเอื้อยพุ่นเด้อนี่นะ
โอ้สิกลับเมื่อรับเอาเอื้อยอีก
เกี่ยวผู้
โอ
บ้าน้ โนนยางผู้
แม่หมอแม็กบ่
เออ
โอ้สิเอารับไปน้ำกัน
แม่น
โอ้เกียร์บัญญังสิไปซะมันสิค่ำ
อืมๆ
จะได้ฝนสิตกลัดทางอ่าโอเคเดินทางปลอดภัย
ไปก่อน เอาข่อยก็เห็น เห็นคนเอ่อผู้เฮาเคยดึงเคยก็เฮาก็อยากถามเนาะ
แม่นแม่นแม่นนะขอบใจหลายๆแวะถาม
เออว่าสิว่าสิว่า ว่าสิมาเชื่องให้ข่อยเนาะข่อยบ่ได้เฮ็ดสั่งน่ะสัตว์มาใส่ข่อยบ่ซะ
อืม โดยโดย
อ๋อข่อยข่อยแล่นใส่ยังว่าเนาะ
อืมเอาเอา
ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยอ่ะทางวาลีแล้วผม <laughs> อ๋อเกือบแล้วอ่ะโอ้ทางหลานชาย อ๋อแต่ตกใจแล้วว่าสิมันหยังอะนะมาเบิ่งมาเบิ่งมันหยังอันนี้
ฮะ
มันหยังมันหยัง
ของดีเนี่ย
หืม เอามาเบิ่ง หืม
เอาวะ
แม่นหยัง บ่เอาก็ต้องเบิ่งก่อนแหล้วเนาะแม่นหยัง ใส่
ครีมมันหยังเนาะ
โอ้ครีมหน้าดำหรือครีมหน้าขาว
ครีมหน้าใส
โอ้ โอ้เจ้าท่าอันนี้เท่าไรนี่เด็กน้อยใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีบ่
ใส่ได้เบิดน้อยใหญ่
ผู้เฒ่าเด้
เฒ่าก็ใส่ได้
ช้ำข่อยนี่
ได้คือกัน
จักหากจักสีขาวหรือบ่ขาวเนาะ
แม่น กล่องเจ็ดสิบเก้าพันกีบ
เจ้าเจ้าเคยใช้มันบ่
เคยใช้ เดี๋ยวข้าข่อยไปไทยนะบ่ได้ใช้อีกื
อ มไอ้ซองอันนี้บ่เจ็ดสิบเก้าพันน่ะ
บ่ สองอันนี้ซื้อแสนห้า
เจ้าสั่งมาให้ได้อข่อยสิให้ลูกชายข่อย
เดี๋ยวสิสั่งให้เอา
จ่ายเงินปลายทางบ่
ปลายทางก็ได้ต้นทางก็ได้
บ่แล้วมันของมาเพิ่นแล้วจังสิจ่าย
เออสั้นก็ได้จังบ่ยาก
เออมันจังคักได้อันนี้มันหยังมันซะอันนี้ของแถมบ่
เขาแถม
ชีรัมบ่ อิหยังอะนะ
ที่รำบ่บ่ลุง
โอ้
เป็นนี่ตกใจเลยมาส่องเบิ่งกินนี่
ตกใจบ่โอ้เราก็ตกใจเราจอดแล้วเห็นข่อยนั่งอยู่นี้ เราไว้เอาสิเวถามบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้ล่ะว่า
น่าสิมาแต่อันคนตายแล้วว่า
แม่นเพิ่นมาแต่ส่งสการเขา
เออส่งสการเดี๋ยว เพิ่นบัดเลยเลยไปเลยเลยบัดหมู่ว่าทั้งพี่ทั้งที่ว่ะ
อืม อืมเลยเราไปตามกำแพงอยู่พุ่น
ฮัก ฮักบ่ทันมานี่กำแพงกำแพงว่ะ
อืม อืม
ถูกกำแพงมาพี่เลย
ถูกกำแพงอันเฮือนตัวนั้นบ่
แม่น
โอ้ถูก
ถูกกำแพงพุ่นมาเลยครับชวบพี่บัดนี้
เจือกพี่โอ้ยสิได้เพิ่นว่าคนเมาเพิ่นบ่ให้ขับรถเนาะ
<laughs> เมาแน่อันเนี้ย มันแบบว่า รถกับบันไดรถไถเนาะคนเฒ่าครับ แบบเมาแน่บัดนี้ เดิมเดิม
โอ้ยเฮ็ดไปตุทีบตัวแดนเนาะ
เป็นโทษย้อนเห็นเนาะเห็น
โอ้เกือบแล้วบอลี่เรากับ มีน้ำใจเราเคยไปจอดถามข้อยบอลี่น่ะ
เลย
เราเคยเห็นข่อยอยู่นี่เราเคยแวะเล่นน้ำเราก็เลยแวะเข้ามาเราไปเวเราเข้าไปหาหมอแล้วว่ะไว้เราก่อนสิไปเยี่ยมเราเรามาเฮือนก่อน
เลย
ก็บ่จักเนาะว่าเราอยู่โรงหมอซั่นมากินนี่แวะแล้วยังเว้นอยู่เนาะ
แม่นมากับเว้นอยู่มื้อนี้
อืม
บ่จักว่าพายุห้องหมอเนาะ
อืมเป็นหยังว่าตกใจเขาก็ได้กินนี่มื้อนี้ก็มาฮอดไวแน่มื้อนี้อ๋อสิได้ครีมสั่งให้แน่เด้อ
เลยเลย
อืม
จะสั่งให้
สั่งให้ลูกชายที่ลูกชายหน้าขาวปัวสิวปัวฝ้าบ่ว่าสิ
แม่น
อันอันสบู่ล้างเด้
สบู่ด่างก็มีทางบ่ได้สั่ง
ของมันนี่บ่
แม่น
เจ้าใช้หยังซะล้าง
ใช้โฟมธรรมดาซื่อ
อ๋ออือๆๆใช้ธรรมดา
แต่ใช้ก็ตากแดดคือเก่าเนาะใช้ก็
เออๆๆใช้ก็ตากแดดคือเก่าคือข่อยแหล้วตากแดดเบิดปีเบิดชาติ
<laughs>
เจ้าสิเว้าว่าแต่กกไม้ยังเหี่ยวบ่ให้คนเหี่ยวสิไปไสเนาะอืม
เหี่ยวเนาะมันก็
อ่าเจ้าบ่คิดอยากมาเกี่ยวให้งัวบ่นำเดินข่อยนี่
โอ้ยมันไกลโพด
นี่ข่อยสิสับออกเทื่อละน้อยนี่เพิ่นซกไสว่าสิตัดออกอยู่อาจารย์มาหาก็มาแต่ส่งสการเขาแล้วก็ได้
บ่บ่บ่ต้องพอซับก็ได้หั่นกะบัดฝนตกยามมันบวมหญ้ามันดูดน้ำ
บ่มันบ่แห้งเด้นี่ข่อยสับออกเห็นบ่นี่บ่นี่ข่อยสับออกนี่มันแห้งเด้นี่นี่นี่ข่อยสับออกนี่งานเป็นเงานี่อ่าจังได๋ก็ขอบใจทั้งว่าซีมื้อนี้ไปนำเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยไปเวียกไปงานเนาะไปธุระปาปังพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ธุระส่วนตัว
สละส่วนตัวว่าสิไปขอเมียให้เว้าซี
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ว่าซีชวนไปขอเมียบ่ได้ซ้ำมื้อนี้ขะดองบ่พอ
ขลองเพราะว่าขลองเพลงพวก <laughs> ก็บ่มักปานใดแน่
บ่ขะดองแพงว่าเลย <laughs> บ่มักเนาะอืม
บ่มักปานใดแน่
หาบัดพ่อผู้มักจังเอา
พอผู้มักขลองเพลงก็เอา
แม่น <laughs> อ่ะหัวหยอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเวียกมื้อนี้
เรียกส่วนตัว
อ่าไปกับบ่ซีเนี่ยขอบใจเพิ่นได้หลายเป็นโซเฟอร์ให้มาได้บ่ได้ไปนำกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่ซี
ในเดือนเติบเนาะ
แม่นไปอีกบ่มื้ออื่นนี่หรือว่าจังใด
ไปอยู่
ไปเนาะ
คันบ่คาไปหาเห็ดปวก
หืม
<laughs>
ไปซะมื้อแลงนี่เอาโคมไปใต้เอาเด้อ
คร้านเห็ดปวกว่า
วันนี้เราไปการเฮ็ดปวกพอได้แกงอยู่แล้วเนาะอ่าโอ้ทางนั้นนั่นละมาเด้
อีกสิออกไปหน้าแล้วนี่กะ
อืมสิออกหน้าบ่เจ้านะ
แม่นหา
อืมอืม
ไปเฮ็ดปวกก่อนได้บ่
เอามาแต่ไสอะนะ
มาเดินดี
เออเอาสบายดีดีกว่าเอ้ยย่างไก
สบายดี
<laughs> เจ้าว่าไผว่าสีนี่
อ่า นะ
ไผอันนี้
ไอ้แกผู้เอาวะ
จักจักว่าผู้ใดย่างกายข่อย
<laughs>
<laughs> อ่ะสบายสีสิออกนะจังใดก็ขอบใจเด้อว่าสีเด้อ
เลย อ่าเขาเป็นหยังสบายดีเด้
เด้ อสบายด
อพี่น้อง
ี โชคชัยเลยค่ะ
ลูกชายไปหน้าน้ำอ้าย
ไปนะอ้าวตายตายบาดนี้
ไปหน้าเมื่อเช้า
อยู่เพื่อนมือเดียวกับบ่ข้าม
ว่าอยู่น้ำพ่อก็ว่าบ่อยู่คิดฮอดเป็ดน้อยแต่คิดฮอดกระต่าย
โอ้ ขี่ฮอดเป็ดน้อยขี่ฮอดกระต่าย
ฮอดกระต่าย
<laughs> ขี่ฮอดเป็ดน้อยขี่ฮอดกระต่ายว่าสิเอ้ย
ตายอยู่เฮือนน่ะบ่เห็นหน้าเป็ดน้อยก็บ่เห็นหน้ากระต่ายพุ่นน่ะเลยไป
เอ อบัดมาโรงเรียนนี่สิบ่ได้เอามานำซะบ่
จังหวะ
เอาเรียนเนาะ
สิพาโรงเรียนได้เดือนเก้านี่ว่าสิเอ้ย เออ เอาเสียมส่วนไปใช้อันนี้
ไปมันขี้ดินมันตันคลองน้ำเลยสินั่น
โอ้เออเออเออ
รุดคลองน้ำ
ไปก่อนมาเลย
อ่ะโดยโดยอ่ะทางบ่อสีเพิ่นพาซิ่งมานี่
ไปปล่อยคลองน้ำก่อน
โดย อ่าเตอกล้วยคลองน้ำแล้วว่าคลองน้ำเพื่อนนังจีนพุ่นบ่
เฮาแหละลงไปมาปากทางเลย
อืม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  อ่ะพี่น้องกินนี่ป้าตกใจเบิด รถเบาลี อ่ะนะละมาอยู่นี่กินนี่ นี่ห้อยรถ เด้ย นี่มานี่เบาลีแล้วรถจนหัวใจสั่นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารถไถเพิ่นเจือออกมาพี่โอ้อันตรายเลยพี่น้องเอ้ยสิแหละเพิ่นจังว่าเมาบ่ให้ขับเนาะ อ่า จังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณเบิร์สุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะผู้ทำพอโศกใสกวยน้ำแล้ว ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี